สวัสดีครับป๋าเปี๊ยกอยากแคสครับ กลับมาพบกับ Megaman 7 Walkthrough ครับ ตอนนี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับผม เราผ่าน Turbo Man มาแล้วครับ เพราะนั้นเหลือบอร์ดอีก 2 ตัวคือ Slash Man กับ Shade Man เราสามารถลงฉากไหนก่อนก็ได้ครับผม ในกรณีของ Slash Man จำเป็นจะต้องได้ Skirt Wheel ของ Turbo Man มาก่อนถึงจะเก็บของได้นะครับ ส่วน Shade Man เนี่ยจำเป็นจะต้องผ่าน Proto Wheel ของ Cloud Man Turbo Man ลำดับ 2 และเข้า Shade Man เป็นลำดับ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวนี้ถ้าจะเล่นต้องผ่าน Turbo Man มาก่อนแน่นอนนะครับสำหรับการเล่น Speed Run ในที่นี้ผมเลือก Slash Man ครับผม Slash Man เนี่ยเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างกวนมากสำหรับผมนะ mechanic มันจุกจิกมันเชื่องช้าครับ บอร์ดมันยากก็จริงแต่มันไม่ได้เล่นมันเหมือน Freeze Man Freeze Man เนี่ยมันเล่นมันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำความเร็วการหลบหลีกฉับไวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เลยครับ mechanic ที่คาดการได้ยากนะครับ มันทำให้น่าเบื่อสำหรับผมนะ Slash Man เนี่ยเป็นบอร์ดที่ยากและค่อนข้างน่าเบื่อเดียวครับ แต่ว่าก็มีข้อ ได้เปรียบตรงที่ว่าอาวุธแพ้เนี่ยถ้าเราใช้นะครับ Slash Man นี่ง่อยเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันไหลเร็วเหมือนกันนะเพื่อนๆ ถ้าป้องกันความตายก็ใช้ S adapter เถอะ <laughs> เมื่อกี้เกือบตายเลย <laughs> โอ้ย บินเพลินครับ ฉากนี้ไม่ต้องใช้รัดเสิร์ชเลยนะ อ่ะ ตัวนี้ครับ ที่ผมบอกว่าสามารถฆ่ามันได้ด้วยอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับ คือ Danger Wrap นี่เองนะครับ จะต้องใช้ Danger Wrap ขังมันไว้ในฟองอากาศเท่านั้นนะ มันถึงจะตายนะครับ กด B ลงวางระเบิดทิ้งไว้มันก็ไม่ตายนะ ใช้ S adapter ต่อปึ๊บ เพราะนั้นฉากนี้จริงๆแล้วของไม่ได้เยอะครับ มีแค่เดี๋ยวเราไปช่วยบีดกัน แล้วก็มีกระป๋อง E ให้กระป๋องหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากซื้อนะ ก็อย่าพลาดกระป๋อง E ในฉากนี้ครับ ซึ่งเก็บง่ายมากเอาจริงๆแล้ว กระโดดครับ ตรงนี้ยิงรัวๆก็ได้นะ ก็ไม่โดนแล้วแหละ เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงเฉยๆ <laughs> กระป๋อง E ที่ว่าอยู่ตรงนี้ครับ เจอแท่นนี้ปุ๊บให้กระโดดขึ้นไปเลยนะ แล้วก็กระป๋อง E มันจะอยู่ริมนี้ครับ ซึ่งใช้ S adapter บินขึ้นไปเก็บได้เลยธรรมดาง่ายๆเลยครับ ข้อแม้ของ E ป๋องนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราขึ้นบันไดไปแล้วแล้วลงมา แล้วเราลงมา มันจะไม่มี E อยู่แล้วครับ ผมเคยลองแล้ว มันจะไม่มี E อยู่ คือ E มันจะหายไปครับ เพราะนั้นคุณจะต้องเก็บให้ได้ก่อนนะ แล้วค่อยขึ้นบันไดนะ อันนี้เป็นข้อควรระวังนิดนึง แล้วก็อีกฝั่งนี้นะครับ ผมพามาให้ดูเฉยๆนะ มันก็คือตรงที่คุณวิ่งไดโนเสาร์มานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งไดโนเสาร์แล้วเลยมาเนี่ย คุณสามารถที่จะมาขึ้นบันไดนี้ได้นะ โอเคไปกันต่อครับ ทีเล็กตัวนี้โอ้ย <laughs> ทีเล็กตัวนี้ให้ วิ่งมาสุดเลยดีกว่านะสบายกว่าแล้วก็ยิงรัวๆที่ใต้ปากมันครับ แป้ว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  โดดยิงรัวๆเลยครับเดี๋ยวก็ตายปึ๊บง่ายมาก มาถึงจุดเก็บของครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่น Turbo Man มาเราจะจำได้ว่า Skirt Wheel ตัวนี้ครับดร.วิลลี่บอกว่ามันใช้เผาสิ่งต่างๆนะครับวิธีการก็คือถ้าเรากดยิงธรรมดาลูกไฟจะวิ่งไปข้างหน้าเลยเราไม่สามารถเผาต้นไม้ได้ให้กดค้างครับแล้วก็โดดใส่ มันจะสามารถเผาต้นไม้ได้ครับเราก็เผาไปรัวๆเลย ซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันยิงรัวๆไม่ได้นะ แล้วมันก็กินพลังอาวุธมากด้วยนะเพราะนั้นเพื่อนๆใช้อย่างประหยัดนิดนึงนะเกิดหมดขึ้นมานี่ <laughs> เก็บบีดไม่ได้นะ แล้วก็รัดคอยเด้งขึ้นไปครับตรงๆเราก็จะเจอบีดครับซึ่งบีดเนี่ย จะยิงด้วยอาวุธอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ พังกงไม่ได้ จังคิวก็จะตลกตลกหน่อย <laughs> บีดก็ทำหน้าเหวอมาก ยิงไม่เข้าเลยครับ เดี๋ยวลองใช้ Y คอยดูนะครับสามารถ charge shot ได้นะพอชาร์จเต็มแล้วมันก็จะโอ้ย <laughs> มองไม่เห็น พอชาร์จเต็มมันจะเด้งสูงขึ้นนะครับ ใช้น้อยมาก ไม่ค่อยได้ใช้ครับ Y คอยภาคนี้ หมดแล้วครับเราจะช่วยบีดได้ด้วย Rock Buster Charge Shot เรียบร้อยครับบีดภาคนี้จะไม่ได้ช่วยเราโจมตีเหมือนภาค 6 กับภาค 5 แต่ว่ามันจะช่วยเราขึ้นมาจากเหวครับเวลาที่ Rockman ตกเหวมี 4 ชิ้นนะครับถ้าใช้หมดก็ไปซื้อเติมกับออโต้ได้ ผมลองขุดลัดเสิร์ชสิเผื่อเจอ ของเพิ่มพลัง ตรงนี้ใกล้ห้องบอร์ดแล้วนะครับ มีหันมา เห่าอะไรนะ ผมว่ามันเห่าตรงเนี้ยมันเห่าตรงเนี้ยตรงที่เป็นทางลับอะครับแค่นั้นไม่มีอะไรเพราะว่าตรงนี้คือทางลับที่ขึ้นมาเก็บของเนาะ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันสามารถที่จะแจ้งได้ว่ามีทางลับด้วยนะครับ อ่ะงั้นไปต่อเลยละกันนะ ของมีแค่นี้ครับ Slash Man แค่จำเป็นต้องผ่าน Turbo Man มาก่อนแค่นั้นครับ ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรสลับซับซ้อนนะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ Slash Man ที่น่าปวดหัวมากสำหรับผมเนาะไหนขอบัตเซิร์ชอีกทีดิ เผื่อจะเจอของแปลกๆนะครับ <laughs> หรือเจอแบบพวกแคปซูลก็ได้ครับ อยากเพิ่มพลัง ว้าย <laughs> เอาเหอะ ทำใจ คือ ถ้ามันไม่ใช่ตำแหน่งของ ที่เป็นของชิ้นใหญ่อ่ะ ผมว่ามันแรนดอมนะ มันไม่ได้แบบ fix ขนาดว่าตรงไหนมีของหรอกครับ โอ้โห อ่ะ ทำใจครับ ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ อันนี้บอกไว้ก่อน อ่ะ ไปดูกันครับ Slash Man เป็นไง Slash Man ครับ แพ้ Freeze Cracker นะ ซึ่งโดนแรงมาก เพื่อนๆสังเกตนะ โดนแรงมากๆ นะครับ แต่ว่า Slash Man เนี่ย มันจะแพ้ 2 อย่างครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู mechanic ของมะเขือเทศก่อน มะเขือเทศนี่อย่าไปโดนนะครับ ถ้าโดนเนี่ยเราจะ เท้าติดพื้นเลยนะ แต่ว่าเราสามารถทำลายได้ด้วย Skirt Wheel ครับ ซึ่ง Skirt Wheel เนี่ย Slash Man แพ้ด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ใช้ยาก ใช้โดนยากมากครับ ใช้โดนยากมาก แต่ว่า Skirt Wheel อ่ะ สามารถทำลายมะเขือเทศได้ครับ เดี๋ยวทำลายให้ดูนะครับ ผมตายแน่นอนชีวิตนี้ลาก่อนครับเพื่อนๆ <laughs> คือเป็นบอร์ดที่ perfect ยากมากนะ Slash Man เนี่ย mechanic ก็แค่นี้ครับ ตัว มะเขือเทศอ่ะ ค่อนข้างจะน่าเบื่อน่ารำคาญมากเลยนะ เพราะนั้นมันก็เลยทำให้เล่น Buster ไม่ค่อยมันอ่ะสำหรับผมอ่ะ แต่ตอนที่มันกระโดดไล่ล่าเราอ่ะ ก็สนุกอยู่นะ เพราะว่าเราต้องบังคับเคลื่อนไหวให้ดี อุ้ย โอ้ย ติดครับ แต่ลองใช้ Skirt Wheel นะครับ ไม่ได้ด้วยครับ น่าเกลียดจริง <laughs> โอ้ย เนี่ยแล้วอีมะเขือเทศเนี่ย มันติดแบบติดแน่นทนนานมากเลยนะครับ คือคุณเดินหลบให้ตายถ้า หลบเต็มที่แล้วครับ มันก็ไม่หายอยู่ดีอะ กระโดดหลบธรรมดาได้ครับ กระโดดหลบ แม่ไม่โดนเสียดายครับ โอ้ย โอ้โห ยืนใกล้ๆกำแพงดีกว่านะสำหรับผมนะ ในการหลบ Slash Man นะ โอ้ย โดนเลยครับ สวยแล้ว ผมใช้อาวุธได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้ครับ คือถ้าจะใช้ไฟป้องกันคงต้องใช้ก่อนตั้งแต่แรกนะครับ แหมมันยังไงก็ไม่รอดครับ พูดตามตรง โอ๊ยกดกระโดดไม่ทันครับ จอยผมตอบสนองไม่ค่อยดีนะ โอ้โห ติดอีก โอ้ยทำไมซวยอย่างนี้ กระโดด ยิง ขอให้ผ่านเถิด โอ้โห เศร้าเลยครับ ยากตัวเนี้ย เหลือกี่ชีวิตครับเนี่ย เดี๋ยวดูซิ เหลือ2ครับ อ่ะ ขอให้ผ่านนะรอบนี้ <laughs> คือถ้าเพื่อนๆไม่แคร์นะ ก็เล่น Fish Cracker ไปได้เลยนะ ง่ายมากเลย Fish Cracker มันจะกระโดดไกลหรือกระโดดใกล้นะครับตรงนี้ กระโดดครับ แล้วยิงสวน ตรงนี้ต้องหลบเอาเองนะ ลุ้นเอาโอ้โห โอ้โห โอ้โห กระโดดครับ รอบนี้มาทรงดี โอ้โห เพิ่งพูดว่าทรงดีอยู่หยกๆ ทำไมทำร้ายกันอย่างนี้วะ ยิง สไลด์ครับ สไลด์ครับ ยิง กระโดดครับ เพื่อความชัวร์ โอ้ยโดนอีกแล้ว เอ้ย คือจนกว่ามันจะกระโดดขึ้นไปอีกรอบอะครับ เราถึงจะหนีมันพ้นนะ พูดตามตรง จะพ้นไหมเนี่ย โอ้นี่ ไม่ได้อะครับ มันเอาจนเราตายอะ <laughs> เอ้ย โอ้โห ต้องมีระยะนิดนึงครับ โดนอีก เศร้าจริงครับ โอ้ ย โอ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว พ้เห็นครับ ผมยังมีโอกาสอีกแค่2ชีวิตนะ ผมจะสู้เต็มที่แล้วกัน <laughs> มีกี่ชีวิตก็หายหมดอะอย่างเงี้ย โอ้ย กระโดด โอ้โห โอ้โห ติดอีกแล้วครับ แต่ก็โดน Slash Claw ก็เด้งดีกว่าโดนตัวนะ โอ้ย โดนครับ เพราะนั้นเพื่อนๆ ถ้าโดนมะเขือเทศให้โดน Slash Claw นะ อย่าไปโดนตัวมันนะ โอ้ย โดนอีกแล้ว <laughs> ทำไมวะ คือแบบน่าเบื่อมากอ่ะ โอ้ย โอ้โห โอกาสสุดท้ายของผมครับ โอ้ย <laughs> ขึ้นไปทำไม โอ้ย กลับมา โอ้โห จนได้ครับผม เพื่อนๆรู้ไหมผมบอกความลับให้ ผมอัดคลิปเนี้ย ผมแพ้ Slash Man เยอะมากเลยนะ แล้วแบบพอแพ้จนแบบเล่นซ้ำซากมากจนแบบเฮ้ยไม่ได้อะต้องอัดใหม่อะ <laughs> จนได้ครับ จนได้ผ่านแล้ว โอ้ย Slash Claw ครับ อาวุธที่เท่ดีครับ แต่ใช้ยากเอาจริงๆแล้วอ่ะ คือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ แล้วมันก็ใกล้ประชิดมากนะครับ Thing apart doesn't it ก็คือตัดสิ่งต่างๆนะครับ แต่ว่า mechanic นี้ไม่ได้ถูกใช้สำหรับเก็บของแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเหมือนจะแรงแต่ว่าใช้ยากมาก แค่เท่อย่างเดียวครับ Slash Claw ตืดตืด password นะครับ เพื่อนๆจดไปใช้ได้เด้อ ซึ่งตัวจำนวนชีวิตอะไม่น่าเกี่ยวอยู่แล้ว password มันกลับมามันก็จะสองชีวิตเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อชีวิตหน่อยเด้อ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเล่น Shade Man ครับ แล้ว Shade Man เนี่ย มันมี Proto Man ครับ ซึ่งผมกลัวว่า Proto Man มันจะฆ่าผม <laughs> ทำให้ไม่ผ่าน เดี๋ยวผมซื้อสักอันแล้วกันนะ เนี่ยอันละ20เองนะครับ ไม่ต้องงก เรียบร้อยครับ พอซื้อเสร็จปุ๊บของไม่จะหล่นมาจากฟากฟ้าให้เราปิ้ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมซื้อตัวเดียวแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับ ไว้ติดตามกันที่ EP 8 เด้อ วันนี้สวัสดีครับ